ห้า คันนี้ตัว x cvt sunroof มีเป็นสีขาวนะคะ รถปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด นะ รถปี สองสิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคุณลูกค้ามาพร้อมกับใบรับรองสภาพจากวันทูคานะคะ ไมล์แท้มั่นใจชัวร์เอาไปเลย สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ราคานี้ซื้อได้แน่นอน
หนึ่งท่านเลยไหมคะ
หนึ่งท่านเลยไหมคะราคานี้ซื้อได้แน่นอนคุณลูกค้าไมล์แท้มั่นใจชัวร์คุณลูกค้าจ๋าราคาไปต่อได้
รับได้เปิดราคาได
สองแสนห้นึ่งหมื่น บาทราคานี้ไปต่อได้คุณลูกค้ามาค่าย เอ็ม จี กันบ้างคุณลูกค้าเป็น เอ็ม จี ห้า
รับได้เปิดราคามา
ว่าไงคะในราคา สองแสนหนึ่งหมื่น
พิจารณาตรวจสอบแล้วรับไปค่ะ
คุณลูกค้าค่ะตัวรถสีขาวราคานี้ไปได้แน่นอน สองแสนหนึ่งหมื่น บาทซื้อได้แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าใช้งานมาหกหมื่นกว่ากิโลเท่านั้น รับได้เปิดราคาได้
มาแล้วที่ออนไลน์ขอบคุณค่ะ มีสู้มีตามราคาไหมคะคู่แข่งมีไหมสองพันหน้าลานนะสองหนึ่งสองตอนนี้ที่ลานสู้มาสู้มาที่ลานสู้มาที่ลานสองหนึ่งสองตอนนี้ที่ลานสี่พันกลับไปออนไลน์กลับไปออนไลน์หกพันกลับมาหน้าลานหกพันกลับมาหน้าลานสองหนึ่งหกกลับมาหน้าลานออนไลน์ว่าไงออนไลน์ว่าไงสองหมื่นหน้าลานสองหมื่นหน้าลานสองหมื่นหน้าลานสองแสนสองหมื่นตอนนี้ที่ลานสองแสนสองหมื่นราคาหน้าลานออนไลน์ว่าไงสองพันกลับไปออนไลน์สองพันสองพันสี่พันสองแสนสองหมื่นสี่พันสองแสนสองหมื่นสี่พันตอนนี้ที่ลานสองแสนสองหมื่นสี่พันบาทราคาตอนนี้ที่ลานอะไรว่าไงสู้ต่อรีบกดกลับมาไม่แท้มั่นใจชัวร์สองแสนสองหมื่นสี่พันหน้าลานหกพันกลับไปออนไลน์สองแสนสองหมื่นหกพันกลับไปออนไลน์หน้าลานว่าไงคะแปดพันหน้าลานสู้มาแปดพันหน้าลานสู้มาสองสองแปดราคาหน้าลานสามหมื่นไหมสามหมื่นออนไลน์ไม่ยอมเช่นกันค่ะสองแสนสามตอนนี้ออนไลน์สองแสนสามตอนนี้ออนไลน์สองแสนสามหมื่นบาทสองแสนสามหมื่นบาทนับหนึ่ง
เปลี่ยน อะไรเปลี่ยน อะไรเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ อะไร นับหนึ่ง
สองพันออนไลน์ไปต่อค่ะแข่งขันกันอยู่ที่ออนไลน์สองแสนสามหมื่นสองพันบาทนับหนึ่งสองแสนสามหมื่นสองพันบาทนับสองสองแสนสามหมื่นสองพันบาทออนไลน์ค่ะใช้ป้ายหมายเลข
อะไร นับหนึ่ง นับสอง สามศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง
หกพันไปต่อที่ออนไลน์ถ้าไม่ยอมซื้อต่อรีบกดกลับมาไม่แท้มั่นใจชัวร์นะคะสองแสนสามหมื่นหกพันบาทสองแสนสามหมื่นหกพันบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสามหมื่นหกพันบาทนับสอง
นับสอง
สองแสนสามหมื่นหกพันบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สี่ห้าหกขออีกสักไม้สองไม้สู้ต่อหน่อยได้ไหมคะออนไลน์ถ้าสู้ได้รีบกดมาก่อนเคาะได้เลยนะคะ สองแสนสามหมื่นหกพันบาทราคาตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์สองแสนสามหมื่นหกพันบาท นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนสามหมื่นหกพันบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สี่ห้าหกค่ะสามศูนย์สี่ห้าหกประมูลได้สองแสนสามหมื่นหกพันบาทออนไลน์ประมูลได้ไปขอบคุณค่ะ